เราทำอะไรวะ
ไหนดมดิเหรอดูดิ
พี่จะไปซ้อมเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยใครอ่ะใครโอ้โหตกใจอ่ะ
โอ้ยเขาก็ตกใจ
เขาก็ตกใจมึงพูดกับผู้ชายว่าเขาเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะน่า
ผมไปไม่เป็นตกใจใครอ่ะพี่อาเธอร์เหรอ
เออ
ตาเหลือกเลย
ไอ้เหี้ยเธอไอ้บ้า
โอ้ดุ้งโหยงเลย
เฮ้ยสเก็ตคาแลนด์อะเย็นหล่อ
ก็อยากก็อยากกลัวอันที่อยู่เหมือนกันนะอันแฟร์อะ
ยุคไหนตอนไหนแม่งก็มีแต่คนกลัวเฮียแกเราไม่โหดจัด เนาะ
ธรรมดา เปียก
ไอเฟนดีนี่กูเห็นอุ้มทั้งวันนะไอเฟนดีนะเห็นทั้งวันเลย
อุ้มใคร
โฟกัสกันหน่อยไว้พี่ผมอุตส่าห์มาเนี่ย
อ๋อไอ้เปียก
อะไรเปียกเป็นอะไร
เปียกไอ้เฟนเดมาใส่เสื้อนามสกุลคอนเนลแล้วอ่ะ
เออ
ยัง
ทำไม
ไป
ยังไงแล้วน่ะ
ทำไมมีอะไรปะ
อุ้ย
กูไม่มีอะไรหรอกไอ้เฮียมันก็
สวยนะพี่เกต
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผู้หญิง
สวยจัด
ไม่ใช่
เฮีย
อะสวยจริง
บอกพี่เกตน้องน้องชาย
อุ้ยเปียก
พี่เกตอะ
ยังไงเนี่ยมันบอกมีอะไรปะ
สวยจัดอะ ทรงก็สวยอะ
ฮะ
ก็ไม่มีอะไรหรอก
บอกพวกตระกูลแลนอะ
เออ กูไม่อยากมีอะไรกับมึงหรอกไปเถอะปะไปไกลตีนปะ
เอออุ้ย
เออ
ไปตีไปเฮียไปไป
เปียกเปียกเปียกได้ยินพี่ป่ะเปียกฮัลโหลเปียกได้ยินพี่ป่ะเปียก
ไปมึงไปอยู่คอนเนลไปเฮีย
เปียกได้ยินพี่ป่ะเปียกได้ยินพี่ป่ะ
เนี่ย
เปียกได้ยินพี่ป่ะ
ปล่อยนั้นไอ้เฮียไอ้ควายเฮียไปเถอะไปเถอะ
เปียกเปียกได้ยินพี่ป่ะเปียกเปียกฮัลโหลเปียก
ให้มึงหลายรอบแล้วไอ้เฮีย
เปียกได้ยินพี่ไหมน้องชาย
ใช่ปะ เนาะ ทุกรอบเลย
ชวนถ่ายตอนนี้ชวนทำเฮียอะไรก็ไม่เอาไอ้เฮีย
เออแล้วชอบแบบติดแบบ
เปียกได้ยินพี่ป่ะน้องเปียกได้ยินป่ะ
พระเอกไงแบบเอ้ยนั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออ
เปียกเปียกได้ยินพี่ไหม เปียกเปียกได้ยินพี่ป่ะ
เมียมันเหรอเมียมันเหรอ
เปียกได้ยินพี่ป่ะเปียกได้ยินพี่ป่ะเปียกน้องชาย
เปียกไป airdrop มันดีปะ
เปียกได้ยินพี่ไหม
โอ้คุยกูไปรับมึงไม่ทันแล้วเนี่ยเพื่อนโดน airdrop เนี่ย
โหลครับโหลครับมีใครเรียกผมปะครับครับได้ยินครับได้ยิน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 
โอเคเปียกบอกฝากแซวนางฟ้าแลนกลางหน่อย
ฮะ มึงคุยกับใครอ่ะ
นางฟ้าแลนกลางฝากแซวหน่อย
อย่าบอกนะว่า <laughs> มาสอง ไอ้เปียกมึงใส่แว่นอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าฝากแซว แถวแดนฟ้าในกลางเฮียเลยวะงงว่ะ
นางฟ้าแลนกลางนางฟ้า
ฮะ
ไม่ป่าพี่
แลนกลางอ่ะ นางฟ้าแลนกลางอ่ะนางฟ้าแลนกลางอ่ะ
อะไรนะ
เนี่ยคนที่อยู่กับมึงเนี่ย
นางฟ้าแลนกลางเขาบอกนางฟ้าแลนกลางพี่ไปแซวนางฟ้าแลนกลางหน่อย
ใครบอก ใครบอกเปียก
ไอ้ยิงทำผมทำไมอย่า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 มันมีคนฝากบอกจริงๆอย่าเฮ้ยเกต
น็อตเชงไหมอาถามมันน็อต
พี่เกตชุบหน่อยพี่เกตชุบหน่อยพี่เกตชุบหน่อยพี่ชายพี่เกตชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
มันรู้จักเหรอน็อตเช
พี่เกตชุบหน่อยพี่เกตชุบหน่อย
งเหรอ
แลนฟ้าหนากลางเหี้ยของแม่งก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
คือพี่เกสยังไงเนี่ย เขาไม่รู้จักน็อตเชงน่ะ
อ่ะ
เปียกได้ยินพี่ไหมเปียกน้องชายเปียกได้ยินพี่ใช่ไหมน้องเลิฟเปียกยังได้ยินพี่อยู่ใช่ไหมน้องเปิดตะโกนมา
ไม่เดี๋ยวผมจะไปแซวนางฟ้า ครับได้ยินได้ยินครับได้ยิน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 
โอเคน้องชาย
ได้ยิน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 
ที่พี่สเก็ตเงียบไปนี่คือคาแลนใช่ไหมยังทำนิสัยเหมือนเดิมใช่ไหมเปียกถามเขาดิ
มาจีเรนนิดนึงนะ
ไอ้มึงคุยกับใครอ่ะ
ที่พี่สเก็ตแยกไปนี่ยังคาแรงเหมือนเดิมใช่ไหมจะทำที่สามเหมือนเดิมใช่ไหม
ฮะ
ไม่ผมนี่ครับพี่
ไอ้เปียกมึงคุยกับใครเฮ้ย
ไม่คือ ว่าพี่
มึงคุยกับใครอ่ะไอ้อันนี้มันคืออะไรอ่ะไอ้ไปดูดิมัน
แล้วมันคืออะไรอ่ะพี่เกด
ไปดิ
คืออะไรอ่ะ
งานใหม่ปะงานใหม่ปะ
ใช่เหรอไปดูมา
ไปดิไปดิไปดิ
ครับคนสวยของเปียกไอ้เปียกพูดดิครับ
ไปด้วยครับพี่ไปด้วยครับ
คนสวยของเปียก
ไหนอ่ะ
ไม่คือตอนนี้มีคนคิดถึงครับพี่
ครับคนสวยของเปียก
ใครใคร
คนสวยของเปียก
ไหนอ่ะ
ไปดิไปดิ
ครับคอนเสิร์ตของเปียก
ใครมึงคุยกับใครอ่ะแบมแบมเหรอ เปียกมึงคุยกับใครอ่ะ
อะไรพี่
เฮ้ยมึงคุยกับใคร
ผมไม่ได้คุยกับใครพี่
ไอ้เหี้ย
ไม่ดูต่อ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ครับนางฟ้าแลนกลางไอ้เปียกขอโทษเขาดิ
น้องผมเจ็บอ่ะ
โทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจชน
ครับนางฟ้าแลนกลางฝากขอโทษด้วยนะครับ
ไม่น้องผมเจ็บอ่ะน้องผมเจ็บอ่ะ
ใช่เหรอมีคนอ๋อมีนี่หว่าเสื้อดำขอโทษครับ
อุ้ยมอง
ครับครับครับนางฟ้าได้กลางขอโทษครับ
เออให้ฮะ
ฮะ เอามาอย่างผู้หญิงเขาใช่ป่ะ
หมายถึงพี่อะ
อ๋อ
หมายถึงพี่อะพี่เกต
ใช่เหรอไม่ใช่หรือเปล่าผิดคนหรือเปล่า
ไม่คือเอาเงี้ยครับ คือหมายถึงพี่อ่ะคือหมายถึงพี่อะพี่เกตหมายถึงพี่ไม่หมายถึงเขา
คุณ
ไอ้เปีย
อ๋ออ๋อพี่อ๋อใช่พี่เกตนางฟ้าเลนกลาง
นางฟ้าได้กลาง
อันนี้พี่เกตนางฟ้าเลนกลางหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้โห
ไม่ใช่แล้วครับนางฟ้า
โอ้โห
อ๋อโอเค
แรงกลางอะไรเนี่ยเปียกไอ้เหี้ยขึ้นรถดิ
โอ้ โห
อ๋อโอเคพี่โอเค
นางฟ้าแลนกลางเหี้ยอะไรวะกูไม่เข้าใจนะเว้ยจริงๆจริงนะเว้ย
มาเออ
ตั้งแต่ไอ้จุกแล้วน่ะ ไอ้เหี้ยนางฟ้าแลนกลางอะไรของมันปัญญาอ่อนห่วย
ไม่
เออมานางฟงนางฟ้าเดี๋ยวเจอนางฟ้าแบบร่างปีศาจหรอกเดี๋ยวก่อน
เย็ด ปีศาจนางฟ้าใช่ปีศาจนางฟ้าใช่เย็ด
นางฟ้าพ่อมึงไงสัส
เอาเฮ้ยกูแจ้งไปแล้วที่ออก
อ่ะก็ได้แจ้งของมึงดิแจ้งดิมึงแจ้งกูเลยแจ้งดิ
เออ
มึงแจ้งดิเดี๋ยวกูเอาเนี่ยเอารูปมึงโพสต์ในนี่ด้วยแจ้งเลย
ขอโทษพี่ไม่แจ้งครับพี่ไม่แจ้ง
โอเคน่ารักอย่างนี้นี่เองสรุปมาหาใช่ป่ะเดือนหน้า
พี่ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะครับพี่ยัง
ใช่ครับ
เอ้ยเล่นที่ไหนอ่ะกูไม่รู้วันเนี้ยเปียก
สวยเหมือนเดิมเลยนะครับพี่เกตพี่ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะครับพี่ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ
ไม่คือเอางี้
ไม่อีกแล้วมันจะไม่ก่อนทำไมกูไม่เข้าใจ
คือ
ไอ้ใน
พี่เกต
เนี้ยมันเล่นตรงไหนอ่ะมันเล่นตรงไหนอ่ะ
พี่เกต
อีเวนต์อ่ะเปียกมีไม้ญาติก่อนได้ปะ อีเหี้ย ไอ้ในนี้มันเล่นตรงไหนอ่ะ
มันตรงร้านหน้ากาก
ร้านหน้ากาก
ร้านหน้ากากโอเค
แต่พูดถึงมันเอาไปทำอะไรอ่ะมันเอาไปทำอะไรอ่ะ
เออว่าไงนะเปียก
ไม่แต่พี่เกตก็จะแบบยังสวยเหมือนเดิมเลยนะพี่
อะไรไม่มัน
กูยังสวยเหมือน
เอาไปทำอะไรได้บ้าง
สวยเหมือนเดิม
อ๋อ
เห็นมันเก็บเต็มตัวได้กี่อันนะพี่
มันได้แค่2 นาทีเองเหรอวะ
ได้150แต่มันเก็บเกินได้ทีม เก็บไปเรื่อยๆ
ไอ้แล้วพี่ถามหน่อยดิว่าไอ้ของอันเนี้ย
พี่เกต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 
ไอ้ปีอะว่าไง
เออตอนนี้พี่ได้แต่งหน้าอยู่ปะ
โอ้
กูแต่งตูดอะดูตูดกูปะล่ะ
โห
เอาไหม
โห
กูแต่งตูดอยู่อะปะล่ะดูตูดกูไหมล่ะกูมีอยู่นะ
พี่พูดอะไรอ่ะ
แล้วก็กูแต่งตูดไงกูไม่แต่งหน้าดูไหม เอาเงียบไหมอ่ะเปียก
ครับนางฟ้าแลนกลางครับนางฟ้าแลนกลางครับนางฟ้าไอ้นางฟ้าแลนกลาง
เขาชื่อว่าบุญรอพอเหล็ก
ฮะ ชื่ออะไรนะ
บุญรอพอเหล็ก
บุญล็อกกระเพาะเหล็ก ไม่ใช่ละ โหมัน500โลมาเลยเปียก
บุญรอพอเหล็กเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
ขับ5 โลอย่างนี้ผมคิดถึงพี่ผมคนนึงเลย
ชื่อ
ไม่รู้ชื่ออะไรแต่ รถดีๆไม่ประมูลรถ500 โล
อ๋อ
เอาพี่
อ๋อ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 
ฮะ
อ๋ออ๋อ
ประมูลรถ500 โลเหรอ
ไอ้เหี้ยเปียก
เฮ้ย
แล้วคือกิจกรรม
ตรงไหนครับพี่
อะไรนะ
เกตผมไป
ฮัลโหลครับเก็บรถด้วยครับใครไม่เก็บรถขอระเบิด
งานใหม่ไดมอนด์เฮดคุม
ใช่เหรอ เออเก็บรถไหนวะ
พี่เกตพี่เกตพี่เกต
ว่าไงเปียก
เออพี่
ไปเถอะพี่
ไปไหนกูจะลองงานใหม่
ลองอะไรอะไร
เนี่ยมันเป็นงานใหม่ของ
อะไรเปียกอะไรเปียกอะไรดิเปียกอะไรลองอะไรเปียกอะไรเปียกอะไรลองอะไร
เขาไม่ทำกันหรอก
เออลองอะไร
จะมาดูมึงจะไปไหน
เออมันมีคนอยากคุยกับพี่เนี่ยร้านกลางเนี่ย
ใคร
เอาง่ายคือเขาเคยเป็นปีศาจอยู่แก๊งเราอะ เราพี่อยู่แลนกลาง
มีด้วยเหรอมีแค่น้องกูคนเดียวที่เป็นปีศาจนะ
พี่ฟังนะพี่จะเลือก
ไม่ตอนนี้มี story อยู่ไหม
จะเลือกน้องชายพี่ที่เป็นเคยเป็นปีศาจอยู่ที่แก๊งเรา
ไม่
จริงป่ะ
มีใครเตียนอยู่ไหมถ้ามีก็เดี๋ยว
แล้วถ้าไม่มา
ไม่มีก็
เออ
กูว่า
เอ้าแล้วพี่แล้วผมคุยกับใครอยู่
ไม่ไล่
มึงมั่นใจไหม
อ๋อก็คือเขาเป็นคนบอกให้มึงบอกว่านางฟ้าลานกลางเหรอ
เออคุณน้องกัส
อีอ่ะมาเอองั้นก็ได้มา
ฟังเลยโอ้ย
มึงกลัวอะไรวะต่อหรอ
พี่จับตาดูนะพี่จับตาดูนะ
ไม่เห็นมาไม่เห็นมาเลย
ไอ้เหี้ยเปียกนิดเชื่อป่ะไอ้เหี้ยเปียกนิดไอ้เหี้ยเปียกนิดเชื่อป่ะไอ้เหี้ยเปียกนิดเชื่อผมป่ะ
เหมือนเดิมอะนางฟ้าแลนกลางโดนก็หลอก ไอ้นางฟ้าแลนกลาง
โอ้
ก็แสนแล้ว พกคิว
โอ้
ก็แสนแล้ว
โอ้
เปียกมันหลอกกูนะ
ไม่เห็นพูดเลย
ไล่
เปียกมันหลอกกูนะเว้ยได้
แต่ถึงไล่ถ้ามันได้
แต่กูรู้แล้วมันต้องตอมอเว้ยมันตอมอไม่เล่นแดดอก
ไอ้ไงมึงอย่าไปเล่นทางตรงอย่าเลี้ยว
เฮ้ยอันนี้
มึงเก่ง
อันนี้เขาเริ่มแล้วเหรอเริ่มยังอ่ะ
มันเริ่มขุด
เริ่มแล้ว
มันใช้อะไรขุดอ่ะ
มือใช้คีย์บอร์ดขุด
พี่ต้องเข้าไปตีมันเลย
เดี๋ยวกูเอาคีย์บอร์ดปาหน้ามึงไงแม่
ใครขุดอยู่อ่ะพี่ต้องเอาไม้ตีพี่ต้องเอาไม้ตี
ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูพี่เกตมาเล่นกับกูรอบหน้าดีกว่าเนี่ย
แลนคืออะไร
ฮะ
เอาเล่นแบบขำๆ
ไม่ค่อยชอบ
คือเดี๋ยวกูไทยแล้วก็เล่นขำๆดีกว่าเนี่ย
ยังไงเนี่ย
เว้ย
แลนเหมือนกัน
แม่งตอแหลเหมือนกันนั่นน่ะ
อุ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะให้คุณไงอ่ะ
ก็มีคน cast ตัวเนี้ยกูว่ามีคน cast
เห็นพี่ทำงานด้วยเหรอพี่
เออกูอยากลองดูมันคืออะไร
รวยงานนี้รวยเขาบอกว่ารวยอ่ะ
รวยจริงรวยจริงอะไรร้อย
พวกบาเรลกิฟอะ
ใช่เหรอ
เก็บ
นี่ครับช่องพี่เกตนะครับใครอยากดูนะเพจสตาร์
พี่เก็ตพี่เก็ตเงินตกยังพี่เงินตกยังพี่เก็ต
มีใครหิวข้าวไหมครับกดไอ้นี่หน่อย
พี่เก็ตไปเล่น
อืม